สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่รักเคารพยิ่ง วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เรากำลังมาติดตามผลของการใช้คู่หูเวอร์แพนเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ว่าเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรอย่างไร วันนี้ที่หญิงเกษตรหรือท่านรองแหม่มของผมเนี่ย พามาที่นี่ <laughs> มีเหตุผลอะไรครับ ถึงพาผมมาอย่างที่นี่ครับ
ที่นี่จะมีอะไรล่ะคะ นอกจากสวนทุเรียน
ครับ
นะคะ ที่ทำให้เราต้องมาติดตาม เนื่องจากว่าสวนทุเรียนที่เนี่ยได้ยินมาว่าพิเศษสุดๆเลย
ครับ
คือทุเรียนเพิ่งจะเริ่มเป็นสาวอะค่ะอาจารย์ ปกติแล้วทุเรียนที่สาวอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเก็บลูกกัน
อืม
เวลาออกดอกมาหรือว่ามีอะไรเขาจะเด็ดทิ้งหมดเลย เพราะเขาก็กลัวต้นจะรับไม่ได้ประมาณนี้คือยังสาว
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
แต่ที่เนี่ยเก็บไว้โอ้ตั้ง30ลูกนะคะอาจารย์
เหรอครับ
ต้นนึงค่ะอายุแค่3 ปีเนี่ยใช่
3 ปี ได้ผลผลิต30ลูก
ใช่
แล้วก็ขายไปแล้ว
ใช่
ได้เงินมาแล้ว
ใช่แล้ว
อุ้ยวันนี้ครับพี่น้องเกษตรกรเราพามาติดตามเราไปเจอกับเจ้าของสวนไปดูกันว่าเขาเป็นไผไปเลยนะ
จ้ะ
ไปเลยไปทางไหนดี
ค่ะ ไปทางนี้
ไปทางนู้นนะครับผมไปครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โหน่งพี่ลุนก็ได้ยินชื่อเล่นมา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ผมอยากสอบถามว่า พี่ชื่อจริงชื่อว่า
สมโพธิครับ
สมโพธนามสกุลครับ
เพชรสน
เพชรสนสมโพธเพชรสนคุณพี่ครับ
โอนันน้องจีนาตรงค่ะ
ออนอนงจินาตรง
ค่ะ
นะครับชื่อเล่นว่าพี่ลุน
จ้ะ
จริงเหรอครับเมื่อกี้ ท่านหญิงเกษตรบอกว่า พี่โหน่งกับพี่ลุนเนี่ย ปลูกทุเรียน แล้วก็ ทุเรียนเนี่ย มันมีอายุ3 ปีแต่พี่ไว้ผลมาแล้วไม่ปิดทิ้งเนี่ย มันเป็นความจริงไหมครับ
จ้ะจริงค่ะ
จริงครับ
จริงเหรอครับ
ครับผม
แล้วก็ ทุเรียนทั้งหมดเนี่ยที่เราปลูกเนี่ย มันมีกี่ไร่กี่ต้นกัน
มัน120ต้นทั้งหมด
120 ต้น
จ้ะ
120 ต้นเนี่ย เป็นต้นอายุ
อายุ
แต่ละต้นน่ะมันต่างกันยังไงครับ
มันมีกี่
มีกี่รุ่นกัน
มันก็มีตั้งแต่3 ปี
3 ปี
3 ปี
4 ปี
4 ปี
4 ปี
5 ปี
5 ปี
5 ปี
8 ปี
8 ปี
8 ปี
จ้ะ
สูงสุด 8 ปี
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
3 ปี4 ปี5 ปีแล้วก็8 ปีเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมถามเลยดีกว่า คู่หูเนี่ยเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย
ค่ะก็ปีที่แล้ว ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปี 63ต้นปี 63เริ่มใช้ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้กับทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ อายุ
2 ปีจ้ะ
2 ปี
ค่ะ
พอเข้าปีที่3ก็คือปีนี้
ค่ะ
แล้วมันเกิดความอัศจรรย์ยังไงครับกับการใช้เวอร์แพนไคโตซาน
ก็คือ ใช้ชีดไปต่อเนื่องไม่ว่าจะชีดทองกิ่งชีดใบชีดสะสมอาหารแต่ทีหลังมันก็จะออดอพออดอก็คือ เรียนอายุยังน้อยถึงว่าแต่ว่าออดอเยอะขนาดเนี้ย
ครับ
เอาทิ้งดีว่าเพราะว่า
อืม
มันไม่ควรที่จะมีดอมีรู้เฮีย
ค่ะ
ซึ่งแฟนมันบอกว่าอย่าเพิ่งเอาออ
อ๋อ
วายไปก่อนเพื่อจะได้ตังค์
อ่า
อ๋อนี่แฟนมันบอกว่าเราอย่างนี้
อันนี้ต้อง บอกว่าไม่ให้เอาออก
มันบอกว่าเพื่อจะได้ตังค์ลองดู
อ๋อเผื่อจะได้อ๋อ
ว่าข้องคนเนี้ยดีจริงหรือเปล่า
อืม
ที่เขามาแนะนำเราเนี่ย
อยากพิสูจน์
ใช่
อยากพิสูจน์
ใช่
อยากพิสูจน์
อยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า
พี่
เพราะว่า
สุดท้าย
โหน่งเป็นคนบอกเขายังไงครับพี่โหน่งบอกเขายังไง
เอาแล้วไม่กลัว อ่า
บอกว่าต้องทดลอง
ตัวทดลอง
ครับ
ใช่
เอาแล้วไม่กลัวเรียนตายเหรอะคะ
เพราะว่า50-50
อืม
วัดดวง
วัดดวง
อืม
ครับ
เพื่อเป็นการพิสูจน์
ครับ
มันเป็นบทเรียนแรกของเรา
สุดท้ายปีแล้วผมไว้ต้นก็เป็นร้อยครับ
อืม
ล่ะ
ครับแล้วต้นไม่สวมเลยครับ
ล่ะ
ครับ
ออกไว้ตัวนี้ไว้ทุกต้นเลย
ถูกต้นครับ
ใช่ ต้นไม่
ติด
ต้นไม่สม
ออดก็ไหวหมดนั่นแหละ
และ โหลจะช่วยด้วย
อืม
โหลจะพื้นถามพัดครับ
ไม่ เอาดอกออกไม่แต่งดอกเลยไม่แต่งอะไรเลย
ไม่ไม่
ไม่แต่
ไม่
ไงแปลกกิ่งนิดๆครับ
อ๋อแต่งปลายกิ่งอืม
อ๋อ
มันอ๋อไม่เยอะแต่ละต้นจะอ๋อไม่เท่ากันบางต้นก็น้อยบางต้นก็หมาแล้วก็บอกว่าเอาไวถูกรู้ไม่ต้องเอาอ๋อเลย
คือ อ่า อ๋อ
อ๋อ
ได้ใกล้ถูกรู้
แล้ว
อันนี้คือเราเนี่ยเป็นคนฟังพี่โหน่ง พูดง่ายๆว่าฟังสามี พอพี่โหน่งบอกว่าเอาไว้ทุกลูกเอาไว้ทุกลูก เราเอาไว้หมดเลย
อืม
ก็คือถ้าว่าต้นมันจะโทรมตอนที่เราตัดลูกแล้วเราก็คอยใส่ปุ๋ยที่จะบำรุงเอาไหม
ถ้าพี่เอาไว้หมดอย่างเงี้ยต้นมันจะโทรมนะแต่พี่โหน่งบอกไงฮะพี่โหน่งบอก
อืม
ทดลองดู
ตอนนั้น
ทดลองดูเอาดูกันสัก
อืม
ใช่ครับ
อืม
อย่างน้อยก็เป็นบทเรียนพิสูจน
พิสูจน์ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
์ว่ามันดีจริงไหม
อ่า อืมแสดงว่ามีคนบอกใช่ไหม
ครับ
มีมาแนะนำมาบอกใช่ไหมคะว่า
ใครมาแนะนำครับ
มันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
พี่ตา
อืม
อ๋อ เขามาเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรเราเลย
ใช่ครับ
เขามาแนะนำให้ลองใช้ดูตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ว่า
อืม
ลองใช้ดู
อ๋อ
เพราะว่ามันใช้แล้วคือมันปลอดภัยกับเราด้วยคนใช้ด้วย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มันลดต้นทุน
ค่ะ
ลดต้นทุนเยอะ
ค่ะ
ลดต้นทุนอ่า
ครับ และถ้าพี่บอกว่าปลอดภัยกับเรา ก็หมายความว่าพี่ไม่ได้ใช้สารเคมีอื่นเลย
ก็ตัวอื่นก็ใช้มั่งปะไป
บาไป
ปาไปครับ
ใช้
อืม
แต่
ส่วนมาจะเน้นตัวนี้
ช่วง
เนี่ยตัวนี้
ใช้
ตัวอื่นเราใช้กันกี่ตัวเอาพูดกันตรงๆ
ตัวอื่นก็จะใช้นอน
ใช้หนอน
อ่า
กับอันนี้
อ้าวก็มีตัวหนอนเข้ามากับนี้เท่านั้น
แต่ว่า ใช้
อืม
ก็นอนก็จะใช้สลับกันไม่ได้ผสมกัน
อ๋
ไม่อ๋อหนอน
ไม่ผสมกัน
อ
ก็จะหักหนอนไป
หนอนก็พ่นต่างหาก
ใช้ จะไม่ผสมกันเพราะว่าหญ้ามันจะคากัน
ไม่พ่นไม่ผสมกัน
จะฆ่ากัน
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่ทำอย่างไรกับทุเรียนนะ วิธีการที่พี่ใช้กับเขาอะที่เขาบอกมา ผู้ที่มาแนะนำมาที่ปรึกษาเราอะด้านการเกษตรฮะ
อืม
เอานะ
ที่เขามาแนะนำอ่ะเขาจะบอกว่าชี้ต่อเนื่องเมื่อว่าเราชี้สะสมอาหารในแบบนี้ให้มันออดอได้แบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่บานดอกอ่ะไม่ต้องชี้
อ่า อืม
ให้แบบยึดสักอาทิตย์หนึ่งก่อนให้ดอกบานหมดแต่ค่อยชี้
อืมอืม
แต่นี่ไม่ได้เชื่อที่เขาบอกนะ
ครับ
ชี้ยาวๆไปเลย
อ้าว
อ๋อฉีดยา
ชี้ไม่เคยได้ยึดว่าช่วงนี้บานดอกบานอะไรเลยนะ
ครับ
ชี้ยาวๆไปเลย
เออ
แต่แมงไม่พื้นนะ
ฮะ
อ่าแมงไม่มี
แมง
แมงก็ไม่มี
ครับ
อ้าวดิ พอพูดว่าฉีดไม่สนใจคนบอกว่าตอนดอกไม่ให้ฉีดก็ดื้อ
ใช่เพราะว่ามันต้องให้ อะไรแมงผสมเกสรอะไรแบบนี้มันถึงจะติดลูกเยอะ
ใช่
แต่นี่คือชีพยาวๆไป
แต่
อืม
แมงไม่ตายอ่ะแบบว่าแมงมันจะส่งเกสรหน้าตาตลอดเลย
เขาก็ไม่ตายเ
อืม
ครับ
พราะเราไม่ใช่เคมี
ใช่
แล้วไม่ใช่ยา
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ฆ่าแมลง
เราไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
อืม
มีแต่ส่งเสริมกลายเป็นว่าดอกมันกลับสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ
ใช่ดอกสมบูรณ์
ถูกไหมครับ สมบูรณ์เสร็จแมลงก็มาเรายิ่งพ่นดอกก็สมบูรณ์แมลงก็มาผสมเกสรเขาตามปกติ
ครับ
ใช่
และที่สำคัญโรคต่างๆ
ก็ถ้าว่าใช้ต่อเนื่องเนี่ยโรคมันก็จะไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมันก็มีบ้างนะ
ไม่มี
ครับ
ถ้าว่าฝนตกเยอะเราก็ฉีดไม่ได้โรคมันก็จะมีแหละ
อืม
ครับ
อืม
เราสังเกตจากไหนครับว่าโรคไม่มี
ก็จะเดินดูทุกวันต้นไหนที่ว่าจะดูสภาพของใบถ้าว่าใบอ่อนๆเนี่ยนี้ก็จะขยันฉีดหน่อย
อื
5 วันฉีดครั้ง5
ม
วันฉีดครั้งแต่พอใบเริ่มเพลาดเราก็จะเพิ่มปริมาณหญ้าจากที่เราใช้200เราก็จะเปลี่ยนเป็น300มันจะทำให้ใบเนี่ยแก่เร็ว
อ๋อ อ่า อ่า อืม อืม
300คืออะไรครับ
300 ซีซีอะค่ะ
300ซีซีอ๋อจากเราใช้200ซีซี
ใช่
ก็เพิ่มไป300ซีซี
ใช่
โอ้โหนี่ก็ถือว่า นี่
มันจะ ทำให้ใบแก่ไวซึ่งถ้าว่าเราจะเอาดอกแบบนี้
อ่ะ
ครับ
พอใบแก่ปุ๊บดอกก็จะมา
อ๋อตอนนี้ถามวิธีใช้ละอัตราส่วนละอาจารย์ต้องถามอัตราส่วนด้วยใช้ยังไง
ครับ อัตราส่วนฮะ อัตราส่วน
อ่าเมื่อกี้ที่บอกค่ะ
อืม ก็ อันนี้ใส่300 ซีซีกับน้ำ200 ลิตร
300 ซีซีน้ำ200 ลิตร
อ๋อทีนี้นำน้ำ อ่า
จ้ะ
และอันนี้ครับ
อันนี้ตอนแรกเอาผสมก่อนผสมกับน้ำลิตรนึงกับไอ้ซองนึงแล้วก็เขย่า
มีซองหนึ่งกับน้ำลิตรก่อนแล้วเขย่าให้
ใช่
เขย่าแล้วก็ไป
เข้ากัน
ใช่แล้วก็ไปใส่ 300 ซีซีเท้ากับไอ้นี้
เทแบ่ง
ไปใช้300ซีซีอ๋อเข้าใจละวิธีการเขา คือไอ้ตัวเนี้ยก็ไปผสม300ซีซี ต่อน้ำ200ลิตร
จ้ะ
ใช่ไหมครับส่วน เวอร์แพนเนี่ยนะครับเวิลด์แพลนท์เราก็ไปผสมทั้งซองเลย
ใช่
ในน้ำ1ลิตร
ใช่
แล้วก็ไปเป็น300ซีซี
ใช่ค่ะ
ต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตร
ท่านลองนี่เทคนิคของเขาเทคนิคส่วนตัวเขา
ถ้าว่าเป็นช้อนแบบนี้ ซึ่งเอาไปใส่ในน้ำ200 ลิตรเนี่ยมันละลายช้า ซึ่งหญ้าก็จะเป็นตะกอนที่นอนก้นเนี่ยเป็นตะกอน
อ๋อก็เทคนิคของเราส่วนอย่างนี้นะครับก็คือเป็นเทคนิคส่วนตัว
ใช่
สวนนี่ใช้น้ำทั้งหมดคือ300 300หมายถึงว่ากี่ลิตรคะใช้น้ำ
ใช่ ก็น้ำ200 ลิตรเนี่ย ฉีดประมาณบางครั้งก็ฉีด10 ถัง
อ๋อ 10 ถังก็ 2,000
น้ำ 200 ลิตรนะ 10 ถัง ใช่
10ถังก็2,000
บางทีก็ 13 ถังแล้วแต่มันอยู่ที่อากาศเพราะว่าถ้าลมพัดเนี่ยเราก็จะฉีดลำบากน้อยก็จะเบืองหญ้า
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอมันไปกับลม
อืม
ก็ทั้งสวนนี่เรามี10ไร่ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณ
ไม่แน่ใจเพราะว่าที่ทั้งหมด ทางเรียนทางย่างเนี่ยมันมีอยู่25
ค่ะ
ไร่
25ไร่
25 ไร่
ใช่
อ๋อเอามียางด้วยปลูก
อ๋อ
จ้ะปลูกย่าง
ยางด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ด้วย
ผมอยากสอบถามว่าที่ผมไปสวนอื่นๆเนี่ยเขามักจะพูดว่ายางอ่ะไม่ควรปลูกกับทุเรียน
ครับ
แต่เราเนี่ยมาอยู่ยางเนี่ยบังทุเรียนด้วย ถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันจะไม่โดนแสงเต็มแต่พอเรา อัศจรรย์ใจอีกว่าพอมาใช้คู่หูแล้ว มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าติดดอกออกผลปกติ
อืม
ใช่ครับ
มันคือยังไงครับตรงนี้มันเรื่องจริงไหมครับ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเหรอ
ครับเพราะว่าโรคยางมันเยอะ
อ๋อ
เชื้อรามันเยอะ
อ๋อเชื้อรามันเยอะด้วย
ครับ
แล้วมันก็สูงด้วย
อืม
ใช่ครับ
มาบังไอ้แดดจากทุเรียน
บัง ครับ ครับ
อืม
อ๋อ
ทุเรียนมันจะออกที่แจ้งอ่ะ
ชอบแสงแดด
ชอบแสงแดด
ครับ
ชอบแสงแดดแต่ยางดันมาบังเขาซะแล้ว
อืม
ใช่ครับ
แต่เราก็สามารถ ที่แปลกใจที่บอกผมก็คือแปลกใจว่ามันยังติดลูกได้อย่างไรใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี่คือความอัศจรรย์ ข้อที่หนึ่งก็คืออัศจรรย์ว่า ใช้ทุเรียนอายุน้อยก็ติดลูกครบทุกลูก
ใช่ครับ
อืม
ตามที่เราไว้อันที่สองคือ
ใช่
เราก็ปลูกยางด้วยแล้วก็บังทุเรียนด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมทุเรียนก็ยังออกลูกออกดอกอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งมันผิดกับยุคโบราณที่คนบอกว่าอย่าปลูกยางกับทุเรียนร่วมกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
อ๋อ เมื่อกี้นะที่เราเดินไปดูที่ว่าต้นอายุ3
ครับ
ปีไง
นะ
โอ้พี่หน่งบอกว่า ต้นไม่โทรมเลยตัดไป30ลูกอายุ3 ปีต้นไม่โทรมเลยเนี่ย
นี่ต้น3 ปีผมก็ดูนะ ดอกแน่นเลยอะ
ใช่ค่ะ
เทียบที่เขาเบียดกันเลยอะเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่น้องจะโดนถีบไปไอ้พี่จะถีบน้อง
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นพี่น้องถีบกันไหม
มันก็
มันก็มีบ้างประปราย
ปะปลาย
ครับ
ใช่เพราะว่าเราใช้ต่อเนื่อง
ก่อนนั้นตอนที่ยังไม่เจอ ใครมาแนะนำนะที่ปรึกษาเกษตรกรนะ
ปิตะมาแนะนำ
พี่ตะนะเขามาแนะนำ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เขายังไม่เจอเขาอะ ไอ้ทุเรียน8 ปีแรก5 ปีแรก4 ปีแรกมันมีปัญหาอะไรบ้าง
มันก็มีรูก็มีหมากนะมันต้อง
ลูกก็เยอะ
อ๋อดอแต่ว่ามันไม่ค่อยติดอะ
โลก อ๋อ
ดอนี่ออดหมา
ดอกมันจะเล็กอ่ะ
อ่า
ดอเล็ก
ดอกเล็ก
หอมครับ
เล็ก
ดอกเล็กผอม
พร้อม
ครับ
ก็เพราะว่ามันติดเป็นลูกแล้วอะน้ำก็ไม่สวย
หนามไม่สวย
หนามไม่
น้ำไม่สวยมันจะ
พอเป็นลูกแล้วหนาม
สวย
เป็นแบบ
ไม่สวย
น้ำแดงใ
หนามแดง
เป็น
ช่
อ๋อ
น้ำจีบด้วย
อ๋อหนามจีบอย่างงี้
ครับราดำก็ด้วย
โอลาดำอีก
ครับ พอมาใช้ตัวนี้เราไม่มีเลย
อืม
ไอ้หนามจีบเนี่ยมันไม่สวยเลยนะคือหนามไม่สวยอะนี่ก็
อืมใช่ อืม
ไม่สวยลาดำ
ค่ะ
หนามแดง
ใช้น้ำแดง
ใช่
ใบก็ไม่สวย
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วตอนนั้นพี่คิดยังไงพี่เอาอะไรมาใส่บ้างตอนนั้น
ก็ ใส่ปุ๋ยใส่ได้แบบเนี้ยมันก็เหมือนเดิมมาแหละ
อ่า
มันก็โตตามอายุของมันนะแต่ว่ามันไม่ได้สวยใบไม่ได้หน้าแบบนี้
อ่าค่ะ อืม
อันนี้ต้นสวย
ค่ะ
ใบหนา
มันสวยใบหน้า
ค่ะ
ครับ
ซึ่งดอกก็ ดอกย่อย
ดอกใหญ่
การย่อยดอกอวบอ้วนดอกสมบูรณ์ดี
อ่า ก็คืออวบ ก้านดอกก็อวบสมบูรณ์อ่า
ใช่ซึ่งมีลูก ก็น้ำเคี่ยวน้ำสวย
อืมเขียว
น้ำเขียวน้ำ
คือ
อ่า
สวย
ตัดไปค่ายก็คือ แพงก็ชอบอะ
อ่า
ว่าน้ำเคี้ยว
แล้วตอนนี้ราคาได้ไงเท่าไหร่กันเนี่ยตอนนี้
สวย
ราคา
ราคาตอนนี้
ราคานะ
ก็ที่เพิ่งตัดไปก็135 บาท
น่ะ135ค่ะ
อันนี้เรากำหนดเองหรือว่าเขามาบอกเรา
คือที่เขากำหนดมาเขาบอกว่า133บอกว่า
133
ข้ออีนิดตะ
อันนะ
ค่ะ
นี่เป็นไงมีอำนาจแล้วขออีนิต้าขออีนิต้าอีก2 บาท <laughs> ได้ไหมอีก2 บาทเป็น
อ่า
จ้ะ
135 นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเรา
135
ใช่
ในปีนี้ที่ภาคภูมิใจกันมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นนะครับ ค้นพบว่า เราไม่ต้องไปหาอะไรไกลผมถามจริงๆเถอะมีคนเข้ามาดูไหม ตอนเนี้ย
มีครับ
ก็มีนะเขาก็มาดูกัน
เขาว่า
ก็แนะนำให้พวกน้องพวกล้านที่ท่วนที่ละแม่ชายกัน
เขา
อ๋อนี่ไปที่ละแมด้วย
ก็บอกว่า จ้า
อ๋อ
ก็มันก็มาดูแล้วตั้งงอก็บอกว่า พี่ใบของมันแบบนี้เลยใบย่อยใบยาว
อ๋อ
มันบอกใบย่อยใบยาว
อ่าอ่า
แล้วก็เรียนเพิ่งได้4 ปีออกดอกเต็มเลย
อืม
4 ปีดอกเต็มเลย
อืม
จากที่ว่าไม่เคยมี
อืม
ดอกแค่แน่นเลย
โอ้ได้ข่าวมาว่าแม่ ก็แอบมาดูสวนเรา
จ้า
แล้วเป็นยังไงแม่มาแอบดูสวนเราแล้วเป็นไงบ้าง
แกก็บอกว่า เรียนนะทีเนี้ยสวยแต่ของแกแต่ไม่มีสวย
อืม
ก็เลยแนะนำให้แกเอาไปใช้
อ๋อ
เอาไปใช้ครั้งแรกก็เอาไปชุดนึง
ครับ
ทีหลังก็เอาไปอีกซองบอกว่าถ้าต้นซื้อแบบนี้ซองไม่ไหวหรอกที่ชุดซองชุดอะบอกเอาทีหลังเลย
อ่า อ๋อ
ปรากฏว่าตอนนี้เป็นไงแม่บอกไงว่าครับตอนหลังจากใช้แล้ว
ก็เรียนดีขึ้นเรียนมันเสียไฟลงจากที่ใบนี่ไม่เหลือเลยตอนนึงไม่มีใบเลย
อืม อืม
ชีดตัวเนี้ยซองรอบ
ค่ะ
ทีหลังใบมาใบสวยแตกใบ
แตกใบ อ๋อ ที่พี่หนุ่มบอกว่าลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับ
มันยังไงเห็นชัดยังแค่ไหนยังไงคะลดต้นทุนเพราะเราก็เน้นนะเรื่องการลดต้นทุนนะคะเพิ่ม
ใช่ครับ
มันเยอะ
ผลผลิต
ถ้าใช้เคมีมันก็เยอะเยอะ
เมื่อก่อนพี่ใช้เท่าไหร่อ่ะผมบอกพี่ว่าต่อปีพี่เสียเงินไปซื้อเคมีเท่าไหร่
ประมาณ อ่า
กระเป๋าตังค์จะรู้อ่ะกระเป๋าตังค์ดีกว่า
คือ แต่ละปีก็จะไม่เถากันแล้วนะเพราะเรียนมันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
พอชายแต่รอบเดี๋ยวเป็นรามังทบมังเปลี่ยมังอะไรมังลายย่างย่าก็ลายตัว
อืม อืม
ครับ
อืม
ซึ่งพอว่ามาใช้ตัวนี้เนี่ยคือลดต้นทุนครึ่งต่อครึ่งเลย
ก็แปลว่าการคำว่าลดต้นทุนคือลดครึ่งเลย
ใช่
ครึ่ง
ลดครึ่งเลยคืออีกครึ่งนั้นเราไปซื้อปุ๋ยมาใส่ได้เลยอะ
ครับ
อ่าปุ๋ยแล้วปุ๋ยทางดินนะคะลดไหมเช่นเคยใส่กระสอบนึงก็เหลือครึ่ง
อ๋อ
ลดเพราะว่าปกติเนี่ยจะใส่ รอบมังเนี่ย7 ซอบ
7กระสอบ
แต่ตอนนี้ใส่4 ซอบมัง5 ซอบมังแล้วแต่
อ๋อก็ลดลงไป
จะลดไป
ก็ลดลงไปอีก 2-3 กระสอบ
ค่ะลดไปได้
ใช่
ค่ะ
ลดไป
อืม
ก็ถือว่าปุ๋ยทางดินเราก็ลดเพราะเราไปใช้ตัวนี้ถี่
ใช่ครับ
บ่อยแล้วไม่ต้องไปว่างเว้นมันเลย ทุก7 วันหรือไงฮะตอนที่เราพ่นนะ
5 วัน
5 โอ้โห
5 วันแล้วก็ถ้าเกิดว่า
5 วัน
พอว่า5 วันปุ๊บไม่ว่างเอาไป6 วันก็ได้
6 วันก็ได้ยืดให้มันหน่อยนึง
ใช่ ใช่
แล้วพี่มีอะไรเอ้าพี่ลองบอกความมั่นใจนี้
ความมั่นใจค่ะ
ครับ
ใช่ต่อเนื่องอะค่ะ
คิดว่าจะหาตัวใหม่อีกไหมเผื่อมันมีดีกว่านี้
ไม่ครับ
มันก็ใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าถ้าหาไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็ต้องไปเปิดตำราเล่มใหม่อีก
เขาเรียกไม่ต้องมาไม่อยากมานั่งลองผิดลองถูกอาจารย์
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าลองของไม่อีกก็ไปเรียนไม่จบ
ใช่ไหม อืมนะ
อันนี้เราถือว่าในระดับเราเนี่ยมันขึ้นเป็นกูรูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจแล้วเพราะ3 ปีถ้ามันติดผลเนี่ย ถือว่าจบเลยนะจบปริญญาแล้วนะเนี่ยนะว่าทางด้านการเกษตรทุเรียนเลยเฉพาะพืชที่เรียกว่าพืชเศรษฐกิจทุเรียนเลยเพราะว่า3 ปีแล้วเก็บลูกได้30 ผล แล้วได้กิโลหนึ่งแล้วลูกหนึ่งอ่ะมันก็3 โล 4 โลถูกไหม
ใช่ครับ
แล้ว3 โล 4 โลได้กิโลละ135 บาท
แต่มันจะมีช่วงที่แพงก็มีอาจารย์ 190ไปนู่นเลยก็
ใช่ ใช่
มีครับ
มีใช่ไหมคะเออ
ใช่
แต่อันนี้จะต่อรองได้อีก 2 บาทนะ
ใช่ค่ะ
คือราคาที่ลงเขาใช่ไหมที่แผงเขาอะ บอก133 บาทได้อีกหน่อยไหมล่ะ
อืม
ขึ้นเราต้องรีบขึ้นให้เราอะตามใจเรา
ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากให้พี่โหน่งบอกความมั่นใจว่ามั่นใจแค่ไหนกับชุดคู่หูของเรานะคะเอาที่พี่โหน่งอยากพูดเลยค่ะ
ผมก็แนะนำหลายตัวครับแนะนำตัวนี้ครับ ข้างเจ้า ข้างบ้านก็เริ่มใช้ครับเรียนเป็นท็อป
อ๋อเป็นท็อปอ๋อ
ครับ พอเขาตัวนี้ไปใช้เรียนฟื้นมันครับ
อ่าทุเรียน
พลังโหลได้ช่วยราดำก็ไม่มีครับ
ลาดำก็ไม่มี
พลังเขามั่นใจเขาสร้างทีเป็นลังครับ
อืม
จากเขาใช้ทีเป็นทีชุดสองชุดตอนนี้เขาสร้างเป็นลังนะครับ
สั่งเป็นลังละ
ครับ
อันนี้ก็บ่งบอกถึง ความมั่นใจใช่
ความมั่นใจ
ครับ
ค่ะ
จากการไปทดลอง แล้วเห็นว่าตอนแรกผมถามนิดนึง ตอนแรกที่เขามาแนะนำอะตอนนั้นพี่ลังเลเพราะอะไรครับ ทราบข่าวมามีการลังเลด้วยเช่นว่าเขามาเสร็จแล้วพี่ก็อีก 2-3 วันถึงค่อยโทรกลับไปนะตอนนั้นพี่โหน่งคิดยังไงครับ
วันหนึ่งมาไม่รู้กี่สิบเจ้าสิบบริษัทอะไรที่มาอยู่อะ
ครับ
นึกเลยมาอีกแล้วเหรอ
อ่า
ไม่รู้มันจะฉายดีหรือเปล่าก็ดูอยู่แบบนี้
ครับ
จะฉายดีหรือเปล่านี่
อืม
เขาบอกว่า เป็นอะไรอะคือไม่มีเคมีไง
ครับ
คือไม่อันตรายกับตัวเรา
ครับ
แต่ว่าเขาว่าฉีดแล้วว่ามันเมื่ออาชีพน้ำเปล่าอะ
อ๋อตอนแรกเราดูแล้วเหมือนฉีดน้ำเปล่า
เมื่ออาชีพ มันจะเสียต่างเปล่าไหมนะ
ผสมน้ำเยอะไง ผสมน้ำเยอะ
เออเออ
ใช่มันต้มน้ำต้อง200 ลิตรอะแต่ซึ่งไส้ก็
อืม
อ๋อ
ไม่เยอะ
เออ
แต่มันจะเสียต่างเปล่าไหมแบบนี้
เออ
ซึ่งก็พอฉี
มันน่าเชื่อถือไหมล่ะเออ
ดไปแล้วสัก2 วันเนี่ยไปดูในสวนไปดูใบพอดีพอดูตึงอะโอ้ ใบเคี้ยวขึ้น
ไปเปลี่ยนเลยครับ
กี่วันนะคะ
2 วัน
2 วัน
ฉีดไปแล้ว2 วัน
2 วันใบ
พี่โหน่งไป
เห็นเลย
เปลี่ยน
เดินไปดูใบเปลี่ยนยังไงนะ
เดินไปดูใบเปลี่ยนเป็นเขี้ยวขึ้นใบหน้าขึ้น ทีหลังก็โทรไปหาปิตะ เอาไปลังเลยพี่
อืม อืม
เพราะว่าตัดสื่อตีชุดแล้วพี่ก็ต้องไปไว้ ก็เลยแบบเอาไปลังเลย นี่ก็ชีดต่อเนื่องชีดมาตลอด
อืม อืม
คือใครพันเขาก็จะถามมาว่าฉายยาไรฉายาไรนะ
แต่
ซึ่งก็
อ๋อ
นี่ว่า
ถามว่า
มียก
ใบจะสวยไหมบอกว่าใบจะสวยดอกอะไรก็จะอ้วนดีเขาบอกว่ามีรูปไปดูไหมบอกว่ารูปไม่มีมาดูในสวนนะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นป้ายเดี๋ยวขึ้นป้ายให้อาจารย์
มาดูที่บ้านดูในสวนได้เลยว่าชายตัวนี้ใบอยู่สภาพไหนดอกอยู่สภาพไหน แต่ว่ามีรูปให้ดูเนี่ยเราแต่งได้ตกแต่งได้รูปในโทรศัพท์ใช่ไหมซึ่งก็เลยบอกว่ามาดูในสวนดีว่า
อ๋อจริง ครับ
เขาก็
อืม
มาดูกันเรื่อยๆ
เนี่ยพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับ คือภาพบางทีท่านอย่าไปเชื่อ เพราะมันตกแต่งได้นี่พี่รุนบอกผมนะ แต่ว่าให้มาดูในสวนมาดูจริงมารู้จริงมาฟังจากปากพี่โหน่งพี่รุนเอง แล้วท่านจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องการที่เราจะไปเรื่องความอัศจรรย์หรือการที่คนเราจะมาทำให้มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายแต่นี่สิ่งที่ท่านคาดหมายและท่านล่วงรู้ได้ล่วงหน้าด้วยเพราะเจอด้วยตัวจริงถูกไหมครับเมื่อก่อนนะมาโม้มาพ่นมาบอกเราเป็นสิบสิบเจ้า
ใช่
เราก็ฟังแล้วฟังอีกจนหูชา แต่เจ้านี้พอเราพ่นไปแล้วเราใช้ไปแล้วความมั่นใจมาเต็มร้อยดังนั้นผมขออนุญาต ว่าเราคงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะความมั่นใจเนี่ยขนาดนี้ดูจากน้ำเสียงของพี่ลุนกับพี่โหน่งเนี่ยความมั่นใจเกินร้อย
อืม
เรียกกันว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังมีทุกข์มีโศกกับเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นสิบสิบเจ้านะครับแล้วเราก็ไม่หวาดไม่ไหวจะจดจะจำกับสิ่งเหล่านั้นที่ผ่านมามันเป็นการซ้ำเติมชีวิตเกษตรกรครับที่นำเอาอะไรก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วมันก็ไม่เห็นผลตามนั้นจริง แต่วันนี้เราเห็นผลตามนั้นจริงด้วยใช้เวลาแค่2วันถ้าตามที่พี่โหน่งกับพี่ลุนบอกผม
จ้ะ 2 วัน
ใช่ครับ
2วันเราก็สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงมันได้ก็แปลว่าเกษตรกรครับวันนี้ความหวังของท่านทั้งหลายนั้นกำลังจะเป็นความหวังที่เรียกกันว่าเห็นทางออกที่แท้จริงทางด้านการเกษตร
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับท่านรองครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็
ค่ะก็ วันนี้เราต้องขอบคุณ
ครับ
พี่โหน่งกับพี่ดุลก่อนเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ที่วันนี้พี่ทั้งสองเปิดสวนให้เราเข้ามาเยี่ยมชมกัน
ครับ
แล้วก็ได้มารับรู้สิ่งดีๆนะคะที่จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรของเราที่ได้รับชมกันนะคะแล้วก็ ค่ะเราบริษัท World Class Innovation เราก็คู่หูมหัศจรรย์เราก็มีความยินดีแล้วก็ที่ได้นำสิ่งดีๆมาสู่เกษตรกรนะคะแล้วก็นโยบายเรายังชัดเจนนะคะอาจารย์
ครับ ครับ นโยบายเราคือ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต
ค่ะ
แล้วชีวิตเกษตรกรก็ปลอดภัย
ยืดชีวิตเกษตรกรด้วยใช่ค่ะ
ยืดชีวิตเกษตรกร วันนี้ผมขออนุญาตนะครับแล้วก็ พี่โหน่งพี่ลุน ท่าน
ค่ะ
รองทิตาลีหอมจันทร์นะครับหรือหญิงเกษตรของเราเนี่ยขออำลาไปก่อนเพื่อที่จะไปติดตามและไปประมวลผลการใช้คู่หูนะครับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานว่าทั้งสองสิ่งนี้ช่วยเหลือเกษตรกรได้จริงวันนี้ขออนุญาต
ค่ะ ใช่
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดี
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วรวยช่วยปลด